Okay, สวัสดีครับ Uh, My name is uh, Chef Kato, and uh, today we're gonna have a, a promotion in Centara Hat Yai uh, about the buff international buffet. And uh, we, we will do uh, import beef, import fish, and everything is gonna be imported from, from, from Australia and salmon from Norway. And, and, and we try to make uh, this buffet uh, more international, right?
เราได้รับเกียรติเชฟกาโต้จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ มาสาธิตการทำอาหารและก็เป็นการปรุงอาหารให้กับเรานะครับ เชฟได้คุยไปแล้วเมื่อกี้ว่า ของเนี่ยนำเข้าจากต่างประเทศ อย่างเช่นเนื้อ ออสเตรเลีย แล้วก็ปลาแซลมอนจากนอร์เวย์นะครับ แล้วก็ดิบต่างๆ ตามที่เชฟทำวันนี้นะครับ วันนี้เเป็นการ สาธิตการทำแฮมเบอร์เกอร์นะครับ เราแฮมเบอร์เกอร์เราใช้เนื้อจากประเทศออสเตรเลียนะครับ และก็วันนี้สาธิตการทำจากเชฟกาโต้นะครับ จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ อาหารยุโรปฟิวชั่นนะครับ ที่เรากำลังทำตอนนี้เป็น beef burger นะครับ เนื้อ import จากออสเตรเลียนะครับ เรามีโคสโลแล้วก็มี Thousand Island sauce แล้วก็ another sauce what two sauce เลย
The barbecue sauce.
barbecue sauce and Thousand Island sauce นะครับ
ตอนนี้ขนมปังต้องทำยังไงนะคะ
ก็นมนมนมปังนมปังต้องเอามาย่างให้มันร้อนนะครับ ย่างขนมปังให้ให้ร้อนนะ ครับ เพื่อจะได้
Set, stop, stop.
นิ่มนะครับ หลังจากย่างย่างขนมปังเสร็จนะครับ ก็มาใส่ซอส Thousand Island นะครับ แล้วก็เพิ่มซอส Thousand Island again นะครับอีกครั้งนะครับ on top เบอร์เกอร์
Mm.
นะครับ
This is uh, Australia beef burger.
ธรรมธรรมดาเนื้อออสเตรเลียกับออสเตรเลียกับเนื้อบ้านเราเนื้อออสเตรเลียมันนิ่มอยู่นะครับ tender นะครับนิ่มนุ่มกว่าและก็มีรสชาตินะครับ
No, uh, yeah, and then everybody in Hat Yai is uh, welcome to enjoy and, and enjoy the fresh salmon from Norway and enjoy the international buffet.
Welcome to join with us and
And, and uh, I hope you will enjoy, enjoy this.
ขอเชิญทุกท่านนะครับมีโอกาสมาร่วมรับประทานอาหารที่เมนูที่เชฟกาโต้รังสรรค์ขึ้นมานะครับและก็ขอให้ทุกท่านอร่อยดื่มด่ำกับอาหารนะครับปลาแซลมอนสดและก็เมนู authentic เลยนะครับจากเชฟจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับขอเรียนเชิญครับ